ประชาชนนั่งอยู่ในบ่อนพนัน ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นผู้เล่นถูกจับเป็นผู้ต้องหา แต่ตำรวจไทยนั่งเล่นพนัน อยู่ในบ่อนให้สันนิษฐานว่ากำลังปฏิบัติหน้าที่ตำรวจผีพนันตะลึงทลายบ่อนกลางเมืองภูเก็ตรวบ 32 ผีพนัน อึ้ง เจอสารวัตรตำรวจภาค 8 รวมอยู่ด้วย ตำรวจพูดพิลึก บอกต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนว่าเข้าไปทำอะไร วิรุตม์ชี้เป็นความคิดวิปริตและไม่สุจริต ตามกฎหมายคนนั่งอยู่ในบ่อนพนันให้สันนิษฐานว่าเป็นผู้เล่นต้องถูกจับดำเนินคดีพร้อมกันทุกคนทันทีโดยเป็นหน้าที่ของผู้ต้องหาจะพิสูจน์ว่าตนไม่ได้เล่นไม่ใช่เห็นเป็นตำรวจแล้วไม่จับกุมอ้างโน่นนี่ ต้องมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อน ผบ.ตร.ต้องสั่งดำเนินคดีตำรวจผู้ปฏิบัติหน้าที่มิชอบไม่จับกุม เมื่อเวลา 1 นาฬิกาวันที่ 6 เมษายน พันตำรวจเอกประเทืองผลมานะผู้กำกับสภ.เมืองภูเก็ตพร้อมด้วยพันตำรวจโทกรกฤษขันเครือ รองผู้กำกับการสืบสวน พันตำรวจโท ทันตุรงค์วุฒิวงศ์รองผู้กำกับปราบปราม นำเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองภูเก็ตปิดล้อมจับกุมบ่อนการพนันลักลอบเล่นอยู่บริเวณชั้น 2 ของอาคารพาณิชย์แห่งหนึ่ง ริมถนนชนะเจริญ ภายหลังสืบทราบว่ามีการลักลอบเปิดเป็นบ่อนวิ่ง เล่นพนันไพ่เก้าเก สามารถจับรวบนักพนัน 32 คนของกลางเงินสด 1,700 บาทก่อนควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมดนำส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองภูเก็ตดำเนินคดีพันตำรวจเอกประเทืองกล่าวว่าที่ผ่านมาทางเจ้าหน้าที่ได้มีการสืบสวนอย่างต่อเนื่องจนพบมีการลักลอบเล่นการพนันจึงสนธิกำลังเจ้าหน้าที่เข้าปิดล้อมจับกุมโดยใช้ยุทธการปิดประตูตีแมวทำให้สามารถจับกุมนักพนันได้ทั้งหมดทั้งนี้มีรายงานว่า1ใน 32 นักพนันมีนายตำรวจระดับสารวัตรสังกัดตำรวจภูธรภาค 8 รวมอยู่ด้วยอยู่ระหว่างสอบสวนข้อเท็จจริงก่อนดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายและระเบียบราชการต่อไป ด้านพันตำรวจเอกวิรุธสิริสวัสดิบุตร เลขาธิการสถาบันเพื่อการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมกล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าเป็นความคิดวิปริตและไม่สุจริต ตามกฎหมาย คนนั่งอยู่ในบ่อนพนัน ให้สันนิษฐานว่าเป็นผู้เล่น ต้องถูกจับดำเนินคดีพร้อมกันทุกคนทันที โดยเป็นหน้าที่ของผู้ต้องหาจะพิสูจน์ว่าตนไม่ได้เล่น ไม่ใช่เห็นเป็นตำรวจแล้วไม่จับกุม อ้างโน่นนี่ ต้องมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อน ผบ.ตร.ต้องสั่งดำเนินคดีกับตำรวจผู้ปฏิบัติหน้าที่มิชอบไม่จับกุม สืบจากข่าวรายงาน